สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับผม วันนี้ มีการประสานงานกันครับผมว่าสิมีกัน สูบปลาครับผม ผมก็ยังบ่ทันได้เปลี่ยนชุดเลยครับ เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งว่าอยู่ตรงไหนตรงหน้าเฮาเป็นจังไดครับผม นี่ครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับพี่น้องครับ เพราะว่าตอนนี้
ตาน้อยๆ
เพิ่งมาหา
ปาก ปากมันสกปรกหลาย
อ้าวคือว่าจังสั่นเบิดแล้ววะนี่ครับผม
หน่าจะคุยกันไหม มีคลิปดีๆที่
ลุงมีลุงมี
ที่
เอฟ ซี ไงครับ
ที่ถ่ายให้เบิ้ง สวัสดีครับ
มาแล้ว เอ้ามิด อันนี้ลุงคำครับ
รถอย่างเนี้ยนะ อยู่
เดี๋ยวขอมาเบิ้งครับพี่น้องครับ มาเข้าสิได้อีกอย่างแน่
ไปเครื่องนี่เอาหาไม้ไปนี่
พอได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจังไปเบิ่งอีกรอบนึงว่า ตอนล่างน้ำออก จะได้ปลาจักตัว เดี๋ยวค่อยค่อยมาพอกันอีกทีนึงครับผมเดี๋ยวตามพี่น้องพี่น้องตามมาเลยครับ
ไปไปไปเขา
ตอนนี้
ไปทิ้งซะ
ตอนนี้ก็คือว่าเราต้องปล่อยปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำกลับขึ้นมาเขาหนองคือเก่าครับ
ป้าทิ้ง
เพื่อที่จะให้
ที่ลากไป
ปลาให้หยัง กลับมาดูแลเป็นธรรมชาติที่เก่าเหมือนเดิมครับผม
ขึ้นมาแต่แม่เขาปาไว้ที่ตอนนั้นแม่ยังไปเอานี่ อันนี้เขาเป็นอาชีพยัง
ครับ กลับแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขึ้นมาเถียงแล้วครับ
ไปกวางแค่
เอาไปเฮีย
ดึงเข้ามาเนี่ยเออ โอ้ยเดี๋ยวมันเอาไปเทลงสาอันสิคักเลยเนาะตายคือเก่า
บ่ยืนเด้อป่าแบบนี้
อืม
บ่
เขาไปเลี้ยงบ่ใหญ่ได้
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันสิตาย เออมันตาย นี่นี่ ปลาปากเป็น ยังไม่ตายนะนะ นี่ความสุขเนี่ยนี่ละ หาปลากินไปเรื่อยๆโอ้ปลาคอไหลเป็น พันหมดละมั้งนี่
ครับผมพี่น้องครับ อ่าเอาขึ้นเทียงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจังไปเบิ้งครับพี่น้องครับโอ้ได้หลายอยู่ ปลาตะเพียนปลาปลา พอกันครับอยู่หุ่นครับ ทีมงานครับผมทีมงาน ทีมงานหาปลาครับผม ไปครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวบัตรมอเตอร์ไซค์สามคันเนี่ยได้จองมือเบิด
ไปแล้วครับ <laughs> มอไซค์สามคันเนาะ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปครับผมกะทีไปแล้วครับ
เลือกก่อนบ่
อ๋อ
ว้าย
โอ้ย
ตายห่าเลย
โอ้ย
ที่ที่เทลงน้องอีหลีเตะ
มันสิลงสาได้แล้วบาดนี้
โยได้การแล้วค่อย อ่าปลาเข็งไงตัวนี้นะ
อือไป
มีจะคูดนี่นะ
ทั้งปลาดุกปลาข้อปลาเข็ง
นับไปละ
เอ่อ
มีเจ้ามีลุงพันธุ์
โอ้ยเฮาเจียวอยู่ว่า
เอาเจ้าแล้วแต่เจ้าเด้อ
อยู่ อยู่แถวนี้เขาเอิ้นว่าปลาตะพิปลาปาก
เฮาก็จะเอาจักตัวทั้งตัวไปแกงแล้วก็ยาเด้
แต่ว่าอยู่นี่นะครับ ปลาตะเพียน
ให้เพื่อนเสียกูตัวเดียวนี่ละ
ใส่หน้าตัก
ให้มัน
โอ้ปลา
โอ้ใหญ่
ทองเอ้ามือใจ
งาม
หน้าตักเลย
คล้องบ่ เอ้า
เอาหน่อยก็นั่นนะก่อน
เขามีเขามีตะคุประมาณเลย
มันจะคู่กันบ่
นะครับมีแต่ตัวงาม
ผู้เจ้าเด้อซะไปใส่นี่
โค้งเนาะโค้งเฮาร้อยนี่เนาะ
หนึ่ง
เดี๋ยวนี้ตัวใหญ่
สอง
อ๋อ
บ่ สาม เอา อุ้ยเขาพี่
อ้าว
เขาใส่เลยเขานี่มัน
<laughs> ส่วนไปส่วนมาอันพิษกับโคเด้อลุงครับ หนึ่งสองสามสามสี่ห้า
ก็ตั้งน้ำตักแดด
เป็น
ผ้าปลาครับ
เขาเอิ้นหยังเกาะลุง
ผ้าผ้า
ผ้าป่าเจ้
ก้อย ก้อยปลาบ้านเฮานี่ หมอก็ห้ามกินดิบครับ แต่ว่าผมสิผ้า ผมไม่ได้ก้อย
เขาเอิ้นว่าผ้านะลุงเนาะ อืมอันนี้ปลายังปลาปลาตะปลาตะเพียนปลาปากบ่
ปลาปาก ปลาปาก
ต้มใส่น้ำ
ตัวน้อยก็ใส่รถมันขั้นมาตัว
กินที่ละมือแรง
อ่ะก็มาแรงตัวละ
เอาเป็ดเอาคำนวณมาซื้อขายเนี่ยเอา
วายบ่มี
อ่าเป็ดไป
กำลังกำลังตามหาห้างมดแดงมาขัน
นี่นี่ นี่นี่
นี่เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วครับห้างหนึ่งจักสิมีแมวบ่มีเด้อเบิ่งก่อน
ลุงครับ
โอ้บ่หลายบ่หลาย บ่หลายบ่หลาย บ่หลาย
ได้ ได้อยู่ครับห้างหนึ่งแต่ว่าอีกบ่ได้เออเออเออ
ยังบ่เลยอ่ะนี่วะ ไปพูไปพู
ไปหุ่นป่ะไปครับ
ไปหลาย
ไปครับพี่น้องครับไปแล้ว
อะไรเนี่ยปลาชิโน่ลงมาให้นี่
บ่เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมา เออเดี๋ยวบอกลงฟ้า โอ้ห้างมันไงครับพี่น้องนี่มามามา
โอ้ย เออ
นี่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  ไข่ฮี่ไข่ฮี่
โอ้เฮียโอ้
พอละมั้ง
โอ้
โอ้ย
โอ้นี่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  โอ้ยบัดนี้จังเบิ้งเดี๋ยวบัดนี้
พักปันยัง
อืม
อืมบัดนี้ขั้นเกลือปั้นดอกบัดนี้
นวล อีอยู่บ่
เอาจังไหม
แต่การแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วบ่
พอบ่
อืมที่ชมมันจะไม่แซ่บ
พอเออ
ไปไป
มดแดงกัด
ไปแล้วครับ
แล้วมาบอกวิธีปรุงอีกไง
โอ้
ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเลยแซ่บ
โอ้ยบัดนี้ครับง่ายๆนี่มีดีน้อยโอ่งเอากระสุน
นี่เตรียมเตรียมพักเนาะ
นี่หน้าตาเฮ็ดแล้วครับขั้นแล้วนี่นี่นี่ทายไป วันนี้ปรุงแต่เครื่องวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้มปลาซุปหรือบ่ยัง
บ่
กำลังซุป พ่อบอกผักหอมนะมีไปเก็บผักอย่างอีกนะ
ไปเจ็บอีกหรอ ไปเจ็บหรอ
ไปแล้วมีไปแล้ว
อันนี้มีหยังมีหอมหยังเนี่ยหอม
สีหอม
หอมชีหอมบัว
ผักบัว
ซี่หอมหอมซี่
โอ้แซ่บว่าท่านใส่ยังก็ได้ แซ่บเป็นตะไนล่ะ
มาแล้วครับ
อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับ
ถึงวิธีการปรุงครับผม ครับผม
วิธีพล่าปลา ก้อยปลาบ้านเฮาล่ะใส่เผ็ดจักหน่อยอย่าใส่หลายสิเผ็ดใส่บางสามสับพี่นี่
<laughs>
อันนี้เขาเอ่ยอย่างข้าวคั่ว
นี่ครับ
เขาไม่เขาไม่
เขาไหม้บ่
ข้าวไหม้ข้าวไหม้นี่ข้าวไหม้ใส่เล็กน้อยไม่ใส่หลายมีเท่าไรใส่หมด
แม่จะสิกลัวอยู่บ่ แม่กินข้าวซะก่อน
ขัวเนี่ย
เกลือครับ พล่าปลาต้องใส่เกลือ ใส่ปลาแดกก็ได้ได้
อืม
มันมาถือกัน ก้อยซีนเขามาใส่อีก เอาผักหอมมาเนี่ยท่าน
<laughs>
เปลี่ยนคนใส่เนี่ยมันจังแซ่บเออ เอาบัดนี้
โอ้
วิธีวิธี
ใส่ ใส่เป็นหอบกับมือเลยเนาะ
โอ้หน้าตาแซ่บๆอยู่ครับพี่น้อง เอาชิมมึงดูแซ่บแล้ววะ
ชิมแต่เปรี้ยว
ไม่ ขออนุญาตครับ
บ่แซ่บที่หิม
แป๊บนึงนะ <laughs> เป็นไงครับ
เอาไหม ก้อยปลาข้อบ่บุนี่
เป็นไง ขาดยังลุง ขาดยัง
โอ้ลืมใส่ผงชูรสโอ้ยเนี่ย
เออผงนัวยังบ่ทันได้ใส่อยู่
เออ
เหลือเหลือไอ้ เหลือยังครับบัดนี้
แล้วไหน
บ่
ใส่แต่เกลือกับน้ำปลานี่แหละข้าวคั่วพริกผงอันนั้นก็จบ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
แป้งนัวน้ำ
ที่เหลือ ครับ
ไปขอขวแน่
ที่เหลือตักตักใส่ถ้วยครับผมไปครับพี่น้องครับ
อันนี้พล่าปลาครับนี่นี่ผ้าปลาปาก อันนี้ตัวปลาข้อปลาข้อใหญ่
มันเป็นโรคไปได้เนี่ย
ตัวนี้ จามบ้านเฮาเอิ้นจามเนาะ เออจามจาม
จามยัง
จำยาง
จามย่างนะอันเดียวกันนั่นแหละครับ
แม่นบ่ครับ บ่
อืดและเป็ด
เอาครับพี่น้องครับบ่ได้กวนแล้วครับ
เมื่อไหร่ก็ไปเฮียนอยู่ในเฮียนหรือมืออยู่ที่
ฝากช่องน้อนหน้าพาหากินด้วยครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็ขออนุญาตพี่น้องกินข้าวกินน้ำกัน
ขอว่าเจ้าญาติเขาโกงเกิด
เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม
ไล่เขาจะหวัง